สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับและเสียตีครับ วันนี้พามาดูช่างแมวกันหน่อยที่ว่าเขาทำอะไรนะครับ ก็ วันนี้ช่างแมวอยู่นี่สบายครับ นี่ครับช่างแมวกินข้าวกับยาอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้กินมันทอดอร่อยมากครับ <laughs> มันทอดครับ ดูกินมันทอดอร่อยมากครับช่างแมวหลักหก Channel ครับวันนี้แกก็อยู่ที่นี่นานเกินครับน่าแสนนานครับ แกอายุ30 ปีแล้วครับ แกก็ดูแกก็ทำงานสวยดีมากครับ <laughs> อะไรยายแม่ทำอะไร
บอกกินยาจะถามทำอะไรอีก ก็แล้วก็ กินเลย อะไรวะมันยังเหมือน
ตลกมากเลยครับ ว่าตัวเองก็เป็นนะครับช่างแมวครับ ช่างแมวว่าตัวเองก็เป็นนะครับ ช่างแมวว่าตัวเองก็เป็นด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูช่างแมว EP ที่2ครับช่างแมวก็ดูทีวีนะครับ ก็ช่างแมวแกก็ดูทีวีอยู่ตรงนี้ครับ ดูถึงตี 1ตี 3ยังไม่เลิกครับ เดี๋ยวให้ดูไปเดี๋ยวให้ดูครับว่าไฟช่างแมวเป็นไงบ้างวันนี้ก็ฝนตกครับ ฝนตกแต่ตอนที่ไลฟ์สดนะครับ ยังไม่ได้กลับเลยครับ <laughs> นี่ ดูฝนยังปอยอยู่เลยครับ ตอนนี้ยังปอยเม็ดอยู่นะครับ ก็ทุกคนก็ ถามตั้งตีสักคำไหมว่าตั้งตีก็รัก FC ไหมก็รักนะครับ ก็รักอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทั้งคลิปนี้ช่างตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูช่างแมวเขาก่อนว่าช่างแมวเขามีงานให้ช่างตีทำไหมโอเคครับ